เฮ้ยมาตีกันก็ก็
เฮ้ยนั่นปกป้อง อันนี้ roleplay
เย้
เฮ้ยตีโคตรแรง ไม่ มันไม่ได้เป็น ally มั้งเหมือนเมื่อกี้ไอ้เหี้ยนั่นมันไล่ตีเราอะอันนั้นก็เลยช่วยนั่นเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไล่ตีกูเฉยเลยหรือว่าไอ้นี่จะเป็น
อะไรกันล่ะ
guardian ของเมืองนี้ เดินตาม
เฮ้ยอะไรเนี่ยเรียนจะจะตีกูเฉยเลย
เอ้ยกล้องทหารเห็นแล้วไอ้นี่เห็นแล้วกล้อง What Don't attack people เอ้ย นี่ก็
ตั้งทำไมน่ะ
เออ Yo hello ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับก็แบบนี้เนี่ยมันก็เป็น map แนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Sandbox นะครับเป็น map แนวสงครามสมัยศตวรรษที่สิบสองนะครับเออผมลองกดเข้าไปเล่นดูเลยดีกว่าผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันอ่ะ กดถืออาวุธ เลขหนึ่งนะครับ โอ้มันมีสอนเล่น tutorial ด้วยนะว่า กดตัว B เพื่อเข้าสู่โหมด Combat Lock เหรออ๋อ ล็อกเป้า shift lock นั่นแหละเออกดตัว B เพื่อ shift lock นะเขาให้เราทำอะไร ตู้เหรอ อ๋อเราสามารถกดเมาส์ค้างได้เพื่อเป็นการง้างดาบ ไหนเนี่ยเวลาง้างดาบยิ่งกดง้างนานยิ่ง damage แรงเหรอกด Tab เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะอ๋อไม่ใช่เพื่อล็อกล็อกเป้าไปเลยอ่ะนะโอ้โหตีแม่งอ๋อเขาให้เราบล็อกนะอู้บล็อก <laughs> มันบล็อกไงวะอ๋อรู้วิธีบล็อกแล้วท่านผู้ชมเห็นในตรงหน้าจอแล้วป่ะเนี่ยมันจะมีซ้ายขวาหน้าหลังเห็นไหม ถ้าเกิดเราหันเมาส์ขึ้นมันก็จะขึ้นหันเมาส์ลงมันก็ลง ต้องดูการโจมตีศัตรูนะว่ามันจะฟาดทางไหนอ่ะเออแล้วก็หันไปทางนั้นอ่ะแล้วก็บล็อกนะถึงจะบล็อกได้ เฮ้ย ระบบบล็อกแม่ง สุดยอดไป อืม เออโอ้บอกไม่ทัน ไว้ตายตาย อือ เราเลือกได้ด้วยว่าจะหันตีทางไหนนะ ตีจากข้างบนอื้อ ตีจากด้านล่างแทงแม่ง โอ้แล้วแบบเกมใช้ได้อยู่นะเออซ้ายขวาหน้าหลังไม่ใช่ดิ <laughs> มันจะซ้ายขวาหน้าหลังเอ๊ะมาอีกแล้วเหรอ อืม อืม โอ้ โอ้ อืม ตาย ตาย นี่อะไรกูเป็นนักรบที่โหดที่สุดในสนามรบนี้ อือ เออ ระบบฝึกเมื่อกี้แม่งอย่างนานเลย ผมก็จะตัดให้มันเหลือนิดเดียวนะครับ ก็ผมก็ยังอธิบายไม่หมดเลยใช่ไหมไอ map นี้เนี่ย ก็มันจะมี สิบหก nation นะครับ หรือว่า สิบหก เมืองนั่นแหละ ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกเมืองที่ตัวเองเนี่ยอยากอยู่ได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละเมืองเนี่ย พระราชาเนี่ยก็จะให้เงินกับทหารของเมืองตัวเอง ซึ่งพระราชาเนี่ย จะเป็นคนเล่นนะครับ ซึ่งเป็นคนเล่นที่ active ไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นพระราชาไม่ได้ ถ้าเกิดพระราชาไม่ active ใครมันจะมาให้เงินทหารนะครับ ไอ้ map นี้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็น map แนว roleplay นะ ถึงจะเห็นคนเล่นน้อยๆเนี่ยแต่ว่า มันก็เป็น map แนวอารมณ์แบบ Closed Community นะ แต่ก็ไม่ได้ Closed Community อ่ะ ให้อารมณ์เหมือน Light in Olympus นะครับ ถ้าเกิด มีท่านผู้ชมคนไหนเคยเล่นนะครับ ผมเคยเล่นอยู่เมื่อก่อนน่ะ ตั้งแต่ผมตั้งแต่ก่อนผมทำ YouTube อีกมั้ง เออ Light Olympus เนี่ย ตอนนี้ก็ น่าจะปิดไปแล้วนะครับ ไหนแล้วเขาให้เราทำอะไรเนี่ย Rogue Awakening หาพ่อของตัวเอง ให้หาพ่อของเราที่อยู่ข้างล่างนะ คนนี้หวัดดีพ่อ ว่าทำไมกูหน้ากูแก่กว่าพ่อกูอีกวะเนี่ย ไปละ ลาก่อนพ่อ มาลท่า อันนี้เมืองเกิดเราอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนตอนนี้ผมยังอยู่ใน quest เนื้อเรื่องเริ่มต้นอยู่นี่หว่า เออ มันให้เราไปไหนอะ Mountain Mountain Mount Mountain Mountain อ่านว่าอะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับ ดูเหมือนว่าพระราชาแม่งจะให้เราไปหาอะไรวะ artifact นะครับ หาของที่โดนจากคน ที่โดนโจรขโมยไปอ่ะ แล้วแม่งให้เราเลือกอาวุธด้วยผมเลือกดาบมา สุดยอดไปเลย อ้าวเฮ้ย อ๋อ กด control มันจะค่อยๆหยุดช้าลงจนลงไปนอนกับพื้นนะครับ แล้วก็กด shift เออ กด shift เรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นลุกขึ้นมาวิ่ง เออ มีหลาย step เลยดูดิ วิ่งยังวิ่งแบบวิ่งช้าๆ แล้วก็ วิ่งเร็วๆ แล้วก็วิ่งเร็วกว่าเดิมอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เหรอ artifact ที่เราต้องมาเอา น่าจะใช่นะครับ แล้วทำไมมันมันก็อยู่ใต้เมืองไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันมาอยู่ใต้เมืองไง เอ้า แล้วถ้าเกิดมันมาอยู่ใต้เมืองแล้ว ทำไมไอ้หลอดมันไม่รู้วะ แล้วไอ้โจรพวกนี้มันมันคือใครนะผมไม่แน่ใจนะครับ เราสามารถวิ่งไปเอา artifact ได้เลย แบบไม่ต้องสู้กับไอ้พวกนี้นะครับ ไปเลยแล้วกัน ผมก็ขี้เกียจสู้เหมือนกัน อ้าว เฮ้ย ประตูปิด หรือว่าต้องสู้กับไอ้พวกนี้ ไม่ต้องสู้นี่หว่า มีทางไปอยู่ อู้ อู้ เอาละจ้า เฮ้ยมาถึง artifact แล้ว ไปแล้ว speedrun ทำ quest artifact ไม่ต้องสู้ด้วย ไปแล้วจ้า อ้าว เฮ้ย กูลงไปไม่ถึงสิบวิกลับขึ้นมาเมืองไฟไหม้ ไอ้โจรเมื่อกี้มันทำลายเมืองเราแล้ว ทำไมกาดเมืองนี้มันกระจอกอย่างนี้ ไปหาหลอด ฮัลโหล ต้องรีบกลับไปที่บ้านไปหาครอบครัวเรานะครับ อ้าว เฮ้ย ติดอะไรเนี่ย อ๋อ ต้องมาทางนี้ ไม่ พ่อ พ่ออยู่ไหน รีบกลับบ้านไปหาพ่อ อืม speedrun วิ่งกลับบ้าน ไม่ บ้านกู อ้าว เฮ้ย พ่อผมโดนแทง อ้าว มีแม่ด้วยเหรอวะ ใช่แม่ปะเนี่ย เขาคือใคร มันโผล่มาจากไหน ไม่ นั่นก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆของเกมนี้นะครับทุกคน ซึ่งมันก็ ไม่ได้สำคัญอะไรหรอก มันก็แค่เป็นเนื้อเรื่องของเกมนะครับ ของตัวเรานั่นแหละ เออ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ไอเกมนั้นเนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกไปทุกคนจำได้ไหมมันมี สิบหก faction นะครับ หรือว่า มี สิบหก เมืองนั่นแหละ แต่ละเมืองเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแกร่งไม่เหมือนกันนะครับ ความแข็งแกร่งเนี่ย เจ้าของเกมไม่ได้เป็นคนตั้งเอาไว้นะครับ มันเป็นที่คนเล่นเลยอะ ไอเมืองไหนเนี่ยที่มัน ทำสงครามชนะเยอะๆเนี่ย ก็จะมี ระดับความแข็งแกร่งอยู่สูงนะครับ แล้วไอ้เมืองนั้นเนี่ยมันก็จะรวยกว่าชาวบ้านเขานะครับ ซึ่ง ไอ้เมืองพวกนั้นน่ะมันก็จะจ่ายเงินให้ทหารได้เยอะ เออ หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะเป็นทหารรับจ้างก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องอยู่กับ faction ไหนเลยอ่ะ เออ เป็นทหารรับจ้างนะครับ เมืองแต่ละเมืองเนี่ยก็สามารถจ้างท่านผู้ชมได้ เออ ถ้าเกิดเป็นทหารรับจ้างเนี่ย ก็เวลาเขารบกันเนี่ย ไอ้พระราชามันก็จะสามารถเลือกได้อะว่า จะจ้างกลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มไหนนะครับ อืม ถ้าเกิดมีคนจ้างท่านผู้ชมเนี่ย ก็ได้เงินเนี่ย ดูเหมือนเนื้อเรื่องเนี่ย จะเป็นประมาณว่าไอ้พวกเมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นพวกบูชาอะไรสักอย่างนะครับ มันเอา artifact ไปไว้ใต้เมืองของเราเพราะว่าเมืองเราเนี่ยมันสงบสุขนะ ไม่ใช่เมืองเนี่ยมันออกจะเป็นหมู่บ้านอะ หมู่บ้านเรามันสงบสุขไอ้พวกนั้นเนี่ยมันก็เลยเอา artifact เนี่ย ไปไว้ใต้หมู่บ้านเรานะครับ ซึ่ง ไอ้หัวหน้าหมู่บ้านเราอ่ะมันก็รู้เพิ่งรู้ตัวนั่นแหละ มันก็เลยส่งเราลงไปขโมย artifact ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยไอ้พวกนั้นมันก็เลยจะขึ้นมาเอา artifact แล้วก็เผาหมู่บ้านเราทิ้งนั่นแหละ ความผิดของหัวหน้า แล้วตอนนี้เนี่ย พวกมันก็ กำลังตามล่า ตามล่าผมเนี่ยแหละ เออ ตัวละครของเรานะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้ามาเล่นเนี่ย มันก็ตามล่าท่านผู้ชมนั่นแหละ เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมก็หลุดรอดมาจากพวกมันแล้ว ตอนนี้ก็เข้าสู่เนื้อเรื่องของการ ที่ผมกำลังจะไปเข้ากับ faction นะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่เมืองอะไรก็ไม่รู้อะ เขาให้เราทำ quest วิ่งไปเข้า faction นะครับ ใช่ปะอันนี้เนี่ยมันให้เราวิ่งมาทำอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ เฮ้ยผมมาถึงเมืองใหญ่แล้วท่านผู้ชมสามารถกดตัว T ได้นะครับในการเลือกเมืองเนี่ย ผมเพิ่งรู้เนี่ย เห็นไหมอันนี้คือ Division Menu มันจะโชว์ Division ทุก Division แล้วก็ Sub Faction นะครับ Sub Faction คืออะไรคือ Faction ที่อยู่ใต้ Faction อีกทีหนึ่งอ๋อ Division มันคือกลุ่มที่อยู่ใต้ Faction อีกทีหนึ่งนะครับ ที่มีจุดประสงค์แตกต่างกันไปตาม Division ต่างๆ เออ ประมาณนั้นสามารถคลิกตรง Division เพื่อดูได้ว่า Division เนี่ย ทำอะไรได้ เอ้ย Division เนี่ยมีจุดประสงค์อะไรนะ Division นี้มี โอ้โห คนอยู่ สามพัน คน ไอ้พวก detail อะไรต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ เนี่ย ผมก็จะขอข้ามไปก็แล้วกันนะ ที่รู้ๆเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยคือ Faction หรือว่าเป็นเมืองต่างๆ นั่นแหละ ดูได้มีกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แปดสิบสองสิบหกเนี่ยมีสิบหกอันนะ อย่างที่ผมบอก Faction เนี่ยจะมีสิบหก Faction นะครับ อันนี้เนี่ย Faction นี้มันอยู่อันดับสิบ หมายความว่าไอ้ Faction นี้อยู่ระดับปานกลางนะครับ แล้วอันนี้ โอ้ระดับห้าเลยนะครับ Kingdom of England ผมจะเลือกอันนี้ก็แล้วกัน จอยไปเลย เฮ้ยผมเข้าร่วมกับ England แล้ว นี่นะ เห็นปะมันจะมีพวกร้านค้าอะไรพวกนี้นะ แล้วมันก็จะมี market ด้วย แล้วไอ้ market ในเมืองเนี่ยเวลาท่านผู้ชมวางขายของเนี่ย ก็มันจะมีคนมาซื้อนะแล้วร้านแล้ว market มันอยู่ไหนวะ อันนี้ไม่แน่ใจ อารมณ์เหมือนเกม Albion หรือว่าไอ้พวกเกมที่มันแบบ วางขายของแล้วก็จะมีคนมาซื้อแล้วท่านผู้ชมก็ได้เงินเนี่ยคนจริงๆอะครับมาซื้ออะเออไอเกมนี้ทำออกมาค่อนข้างดีนะ มันจะมี faction war อะไรพวกนี้ด้วย อารมณ์ประมาณนั้นนะ ก็ นั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปก็แล้วกัน เจอกันใหม่วันหลังครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวจากไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ